พวกมันน่าจะรู้สึกตัวว่าโดนล้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็เลยไม่กล้าบุ่มบามบุกเข้าไปสินะ ฮ่า แบบนี้ก็ดี รอให้อีกหน่อยเถอะ รอให้กลุ่มลอบสังหารวายุของพวกเรามารวมตัวกันเสียก่อน แล้วค่อยนำตัวพวกมันน่ะ กลับไปพร้อมๆกันน่าจะดีนะ <laughs> แต่ว่าเจ้าเด็กชีเฉิงคนนั้นมันหายหัวไปไหนแล้วล่ะ เฮ้อ ไม่ต้องไปสนใจมัน นั่นน่ะมันไม่ใช่เป้าหมายของเราเลยสักนิด ติดึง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 ดึงดึงดึง วายุพงพนาอัคคียอดบรรพตทั้งสี่กลุ่มนะมันเป็นถึงนักลอบสังหารที่เก่งกาจที่สุดหลักแหลมของพระองค์ทั้งนั้นเลยนะ ตามที่ข้าได้ยินมานะ มันเป็นการฝึกพิเศษของแคว้นฟูซังนี่นะ กลุ่มวายุมีฝีมือการลบถนัดในการลอบสังหารในที่มืดอย่างไร้เงาไปอย่างไร้เงาฆ่าคนอย่างไร้เงาด้วยนะ โอ้โหดีมากเลยติดึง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 อยู่ข้างใต้นะ ไม่เห็นอีกกันเหรอเนี่ย แบบนี้ก็ เสร็จโจรละ เอาเถอะดูเอาเองก็แล้วกัน พวกมันสองคนน่ะยังไม่รู้ตัวได้วยซ้ำว่าจะตายยังไง กลุ่มนักลอบสังหารพยัคฆ์ ยังมิส่งสัญญาณมาอีกงั้นเหรอ หรือสรุปแล้วจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กันแน่เนี่ย ชักจะทนไม่ไหวแล้วนี่ เฮ้ย ไม่รอแล้ว กูบุกแล้วละ ไปเพียว เฮ้ย พวกเศษขยะกลุ่มนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าหนีกันไปหมดแล้วงั้นเหรอ เฮ้อ headshot เออ ระยะห่างขนาดนี้ ข้าน่ะคุ้นเคยดีแต่ไม่แล้วล่ะ เจ้านั้นได้ตายไปแล้ว เฮ้อเป็นลมแดด ฟิว น่าจะยิงให้ตายกันไปพร้อมๆกันซะเลย กะแล้วเชียวอาวุธเย็นแบบนี้นะ ใช้การไม่ได้จริงๆเลย ชุบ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 เจ็ดเอาไปเลย ชุบหลบได้นะ เอาไปคืน เฮ้อ สถานการณ์นี่ไม่สู้ดีแล้ว รีบถอยดีกว่า เออ พวกแกมากันกี่คนทั้งมากันกี่คนกันแน่ ถ้ายอมให้ความร่วมมือกันดีๆ จะยอมไว้ชีวิตก็ย่อมได้นะ เอื้อ ซ่อนยาพิษเอาไว้อย่างนั้นเหรอ ไม่เหมือนกับเจ้าพวกกระจอกที่ผ่านมาเลยนะ พวกนี้มันรับมือยากซะแล้วสิ โหโห เป่าเพลงไป อืมเอ๊ะ เฮ้อสีเข้มสักขนาดนี้กลิ่นเองก็แรงชิบหายนอกรัศมีสามสิบเมตรนี่ยังได้กลิ่นเลยนะเนี่ยพรางตัวยังไงวะแต่ไม่รู้อะเอาไปแดก เออเป็นไม่ได้ยังไงกัน เฮ้อเจ้าตูบตัวสีเหลืองที่บ้านของข้านะยังปลอมตัวเก่งกว่าเจ้าเสียเลยนะ บุ๋ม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 จวม ตุ้ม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 โยนไป อาปิกาเหี้ยหัวร้อนเลยเว้ยตุ้มเฮ้อ คนนี้จะไม่ยอมเถียงอะไรกับพวกแกแล้วละเฮ้อชาติหน้าแล้วก็ก็หัดพูดจาให้มันดีหน่อยก็แล้วกันนะบ๊ายบายละ ชุบชุบชุบ เฮ้อเหลือพวกเราแค่ไม่กี่คนเองงั้นหรอวะไอไอหัวเทานั่นสรุปแล้วมันเป็นตัวเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ยดูเหมือนว่าวิชาการพรางตัวของพวกเราเองก็มันเองก็ดูออกได้ง่ายๆอย่างนี้เลยงั้นเหรอ ฮะ รีบกลับไปที่ป่าเจ้าจี้เดี๋ยวนี้เลยอัคคียอดเขาบรรพต ทั้งสามทีมจะต้องกำจัดมันให้จงได้แน่นอน พชุบออกมาแล้วจ้า เฮือตัวขาดท่อนหนึ่งเลย ฮ่ามาคบกันแล้วสินะ เอะ เอะวายุก็คือวายุพงพนาอัคคีและยอดเขา พี่เขาพี่ใหญ่เขาเป็นคนทำจริงๆด้วย ฮ่าดูท่าแล้วพวกเธอน่าจะรู้จักกับไอ้พวกนินจานี่นะ จะว่าไปนะเออก็จะถามอยู่อย่างนึงนะพวกเธอพูดความจริงออกมาได้แล้วหรือยังล่ะ เออฉันน่ะไม่เชื่อหรอกว่าบนยอดเขานั่นน่ะยังจะมีนินจาอยู่อีก เป็นใครกันแน่นะที่มาขัดขวางพวกเจ้านะไม่ให้เข้าแคว้นไถหยวนนะ
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
รวมถึงพวกเจ้านะเป็นใครกันแน่
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not in that.